ถ้าสมมติให้น้าไปขอยืมเงินเธอจะขอยืมเงินฟรีหน่อยสิฉันไม่เคยขอยืมใครฟรีๆทุกครั้งที่เงินประกันตัวหรือเงินอะไรก็ตามเป็นเงินฉันหมดเลย ฉันเด็กอายุยี่สิบห้าแต่ฉันสู้ขนาดเนี้ยแม่ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะเว้ย แม่แต่โฟกัสเลยว่าให้หนูทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนั้นแล้วหนูอ่ะเคยถามหนูบ้างไหมว่าหนูกินข้าวหรือยังทำอะไรหรือยังนู่นเนี่ยอยากกลับไปอยู่ในคุกเหมือนเดิมไหมทุกวันนี้อยากมากทุกคนบงการให้ฉันทำนู่นทำนี่ทำนั่น แต่ไม่เคยมีใครมาถามฉันว่าฉันกินข้าวหรือยังวันเนี้ย ฉันทำมาตั้งแต่เช้าจนเย็นฉันไม่เคยได้กินข้าวเลยเพราะฉะนั้นแหละโอเคจะต้องหาเงินใช้หนี้บางครั้งมีใครเข้าใจมั้งล่ะคนรอบข้างสั่งได้แต่เรา จริงๆบางครั้งเราก็รู้สึกว่าอยู่ในคุกมันสบายใจกว่าคนนู้นบอกนี่คนนั้นบอกนั่น ไอแพด หายขนาดลูกน้องขโมยของของฉันไปอ่ะคนยังบอกให้ฉันใจเย็นให้ฉันใจเย็นยังไงอ่ะฉันนั่งใช้หนี้แต่ทุกคนมานั่งขโมยของเราเนี่ยโดนรังแกเกินไปหรือเปล่าเรากำลังพูดอยู่ในเรื่องของเราว่าเราเจออะไรมาบ้างในเรื่องของพลังลบ จากคนรอบข้าง เธอเชื่อไหมว่าฉันเจออะไรบ้างอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะฉันต้องหาเงินใช้หนี้หนึ่งล้านสี่แสนบาทมันก็เหนื่อยพอแล้วการหาเงินมันเหนื่อยนะแม่และเดือนหนึ่งเดือนละหลักล้านน่ะ เราไม่ได้เจอลูกหนี้ที่น่ารักทุกคนนะเว้ย หนึ่งกดดันจากลูกหนี้สองคุณแม่ก็มาให้พลังลบ น้องชายติดกัญชาก็มานั่งร้องไห้กับฉันและฉันต้องนั่งแก้ปัญหาครอบครัวยังไงอีกล่ะทั้งที่ปัญหาตัวเองยังมีอยู่เลย ถ้าสมมติให้น้าไปขอยืมเงินเธอจะขอยืมเงินฟรีหน่อยสิฉันไม่เคยขอยืมใครฟรีๆเพราะอะไร เขาไม่ให้เราแน่นอนเป็นคำพูดแน่นอน เลยเลือกที่ว่าไงเราขอเลือกที่ว่าขอมีอะไรขายได้เราขายเราขายไปเลย วันนี้ไปไลฟ์กับซอขวัญแม่เขาให้ฉันไปสองหมื่นนี่เงินสดเอาแบงค์ห้าร้อยมาจริงๆอ่ะวันนี้ไปไลฟ์จริงๆอ่ะเขาให้ไปไลฟ์ฟรีแต่แลกกับการที่เหมาเซรั่มห้าพันขวดแล้วบอกได้แม่หนูไปแค่เหมาแค่นี้หนูดีใจแล้วต้องหาเงินประกันทุกครั้งที่เงินประกันตัวหรือเงินอะไรก็ตามเป็นเงินฉันหมดเลย ฉันเด็กอายุยี่สิบห้าแต่ฉันสู้ขนาดเนี้ยแม่นะคะ เออ แม่ไม่พูดแม่ไม่ชอบแต่แม่ก็สั่งให้หนูทำอย่างเดียวทำอย่างเดียว นาราทำแต่ละสินค้าใช่แต่ละสินค้ามีมีถูกต้องทำสินค้าหนูทำทุกอย่างมีประสิทธิภาพเพราะหนูคำนึงไงแม่ว่าเราจะต้องใช้ เราต้องใช้สินค้าเนี้ยไปตลอดการทำสินค้าของหนูไม่ใช่ว่าหนูทำมันจบอันเนี้ยซอฝันให้มาสองหมื่นจริงๆอ่ะเขาจะไม่ให้อะไรเราเลยนะแต่เขาอะเลือกที่จะแบบว่าเออ support เราให้อะไรเราแล้วก็แบบโอเคนะคะ อืม เตือนสติแม่กลัวเก่งเหมือนกันเตือนสติแต่พิมพ์มายาวมากนะแม่ฉันเนี่ยพิมพ์มายาวมากแต่พอให้มาช่วยอะไรขายของไม่เอาไปพูดตั้งแต่อยู่ในคุกแล้วฉันบอกแม่คอลลาเจนเนี่ยเหลืออยู่เป็นพันก็ไลฟ์ขายสิให้เขาได้มาช่วยเผื่อเขาเนี่ยจะมาซื้อแม่ฉันบอกว่าไม่เอาไม่ชอบพูดแต่สั่งเก่งสั่งให้ฉันทำนู่นทำนี่ให้ใช้อารมณ์นู่นนี่นั่นแต่พอให้ฉันช่วยจริงๆไม่เคยช่วย อืม ทุกครั้งที่ฉันยืมเงินมาให้ดอกตลอด แต่ว่าพอเรื่องจริงๆไม่เคยฉันช่วยฉันสู้มาตลอด ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะเว้ย เหนื่อยไหมแม่หนูเหนื่อยมากไม่ใช่ว่าที่จะไม่เหนื่อยทำยอมแล้วว่าอุ้ยนารามึงไม่เหนื่อยหรอไม่เหนื่อย เหนื่อยสิวันนี้ไปไลฟ์สดขอกับพี่ช่วยหนูหน่อยเพราะต้องหาเงินประกันหนึ่งล้านห้าแสนบาทเพิ่งใช้หนี้จบไปถามคนในกลุ่มได้เลย ถามคนในกลุ่มได้เลยนะคะ อืม นี่ไง ใช่ไม่มีใครกล้าเตือนหนูและไม่มีใครเคยช่วยเหลืออะไรหนูเลยถูกไหมแม่ ไม่มีใครกล้าเตือนหนูเพราะกลัวหนูวีนแต่ไม่มีใครมีรู้หรอกว่าอีนาราเคเธอเนี่ยมันมีภาระอะไรบ้างเหมือนแม่อะแม่ก็ไม่เคยมารู้หรอกว่าหนูมีภาระอะไรบ้างแม่เอาแต่สั่งสั่งสั่งให้หนูทำนู่นทำนี่สั่งตามใจตัวเองแต่ไม่เคยรู้เลยว่าหนูต้องใช้หนี้อะไรบ้างเจออะไรบ้างต้องประกันตัวอีกแสนห้าทำทุกสิ่งทุกอย่างแม่ไม่เคยรู้เลยว่าหนูเป็นยังไงบ้างกินข้าวหรือยังอะไรหรือยัง แม่แต่โฟกัสเลยว่าให้หนูทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนั้นแล้วหนูอ่ะเคยถามหนูบ้างไหมว่าหนูกินข้าวหรือยังทำอะไรหรือยังนู่นเนี่ยอยากกลับไปอยู่ในคุกเหมือนเดิมไหมทุกวันนี้อยากมาก เหนื่อย ทุกคนบงการให้ฉันทำนู่นทำนี่ทำนั่น แต่ไม่เคยมีใครมาถามฉันว่าฉันกินข้าวหรือยังวันเนี้ย ฉันทำมาตั้งแต่เช้าจนเย็นฉันไม่เคยได้กินข้าวเลย บังคับให้ฉันทำนู่นทำนี่สั่งให้ฉันทำนู่นทำนี่ฉันไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นแหละโอเคจะต้องหาเงินใช้หนี้ ฉันตั้งแต่เช้าทำมาไม่เคยมีใครมาช่วยฉันหาเงินแต่สั่งเรื่องที่ว่าให้ฉันทำนู่นทำนี่ทำนั่น บางครั้งมีใครเข้าใจมั้งล่ะคนรอบข้างสั่งได้แต่เรา บางครั้งเราก็อยากใจเย็นแต่บางทีเราเจอคำพูดอะไรมาแม่ไม่มีใครเคยได้ฟังหรอกว่าเราเจอคำพูดอะไรมาทุกคนจะสามารถพูดได้เพราะทุกคนไม่มีภาระทุกคนไม่ได้เป็นคนที่มาหาเงิน ทุกคนไม่ได้เป็นคนมาหาเงินหาอะไรแต่เราต้องเป็นคนหาเงินไง จริงๆบางครั้งเราก็รู้สึกว่าอยู่ในคุกมันสบายใจกว่าคนนู้นบอกนี่คนนั้นบอกนั่น iPad หายขนาดลูกน้องขโมยของของฉันไปอ่ะคนยังบอกให้ฉันใจเย็นให้ฉันใจเย็นยังไงอ่ะ เพราะฉันใจเย็นมาสี่ครั้งแล้วไงครั้งแรกขโมยของฉันไปเงินห้าหมื่นบาท ขโมยเงินห้าหมื่นบาทฉันไปบอกให้ฉันใจเย็นฉันใจเย็นฉันไม่แจ้งความไม่อะไรอ่ะ เรื่องที่สอง แหวนทองฉันหายก็บอกให้ฉันใจเย็นพอเรื่องที่สามลูกน้องทำงานเอาของตีใส่กล่องกลับมาเพราะใส่เงินแบงค์ร้อยไปให้ทุกกล่องแต่พอเสร็จแล้วเนี่ย เปิดออกมาลูกค้าตีกลับมามันเอาเงินไปใช้กันบอกให้ฉันใจเย็นจนมาวันนี้ iPad หายอีกแล้ว iPad ที่ไว้ทำงานน่ะ ให้ฉันใจเย็นอีกเหรอ เพื่อนทุกคนรอบข้างในขณะที่ฉันติดหนี้อยู่หนึ่งร้อยยี่สิบล้าน ถ้ากับฉันติดหนี้อยู่หนึ่งร้อยยี่สิบล้าน แต่ฉันทำไมแล้วที่ต้องหาที่ต้องหาเพราะอะไรอ่ะฟังนะแคปไว้ให้หน่อย แล้วที่ต้องหาเพราะอะไรเพราะตัวเองไม่ใช่หรอเลือกโทษคนอื่นไม่เคยโทษคนอื่นนะคะถ้านาราโทษคนอื่นนาราเนี่ยจะ ไม่ใช้หนี้ใครเลย ที่ใช้หนี้ทุกวันนี้เพราะว่าเราเนี่ยรับผิดชอบในสิ่งที่ทำอยู่ ทุกคนนึกออกไหมคะว่าเราเนี่ยรับผิดชอบในสิ่งที่ทำอยู่ถ้าวันนี้ นาราไม่รับผิดชอบและไม่โทษตัวเองว่าสิ่งที่เราทำคือโทษตัวเองฉันไม่ใช้หนี้ใครเลย แต่ฉันเนี่ยกำลังรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ นึกออกไหมเรารับผิดชอบกับสิ่งที่เราทำอยู่ ว่าเนี่ยเราอะ เป็นหนี้เขานะเพราะตัวเรากำลังทำอยู่นี่ไงคะ แต่คืออะไร คนรอบข้างมาทำร้ายฉันมันเกี่ยวเหรอฉันนั่งใช้หนี้แต่ทุกคนมานั่งขโมยของครับตอบด้วยคุณ C H A I P ตอบหน่อย มันเกี่ยวไหมอะ ตอบค่ะ ถ้าไม่ตอบแสดงไม่ใช่คนที่แน่จริงผมก็ลูกค้าคุณครับดูประวัติสั่งซื้อให้อย่าไม่ คือถ้าเป็นลูกค้าต้องขอบคุณแต่พี่การที่พูดอย่างเงี้ยอะถ้าเป็นลูกค้าขอบคุณมากอันนี้ถ้าเป็นถ้าในหมวดของเป็นลูกค้ากราบขอบคุณแต่สิ่งที่พี่พูดอยู่อะ มันเหมือนให้พลังลบเรา ถึงหนูถามว่าวันนี้ถ้าเรื่องใช้หนี้โอเคผิดพลาดเพราะหนู ผิดพลาดเพราะอีนาถูกไหมแม่ขอหัวใจด้วยขอสี่หมื่นหัวใจ ผิดพลาดเพราะหนูอ้าวเราออกมาเราใช้หนี้อยู่แต่เราพูดในเรื่องของที่เพื่อนขโมยของเราลูกน้องขโมยเงินเรา ตอบให้หนูสิถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวลูกค้านั่นคือพี่อย่าเปลี่ยนประเด็นเอาเราตอบในเรื่องของนาราก่อนนาราผิดไหม ในเมื่อนาราจ้างลูกน้องมาแต่ลูกน้องเนี่ย มาขโมยของเราอะอย่างสมมติว่าเนี่ยเราใส่อันเนี้ย เนี่ยแล้วเราให้เงินทุกกล่องแต่ลูกค้าตีกลับมาลูกน้องเนี่ยกรีดเงินและเอาเงินเนี่ยไปใช้ แล้วนาราต้องโทษใครอะต้องโทษตัวเองอีกเหรอว่าอันนี้นาราทำเองเหรอ ไม่ได้แค่มันจะวีน เอฟ ซี นะแต่บางครั้ง เอฟ ซี ต้องเข้าใจเราด้วย ที่นาราไม่ได้ดำเนินคดีแม่ฟังหนูนะครั้งแรกลูกน้องขโมยเงินหนูห้าหมื่นบาท ถามอาโกจริงไหม
จริง
ลูกน้องขโมยเงินหนูห้าหมื่นบาทบนตู้เก็บเก็บเงินไปใช้หนี้ห้าหมื่นบาท ทุกคนบอกให้หนูใจเย็นให้หนูทุกคนเงียบ ถือว่าเราไม่มีกล้องวงจรทำอะไรเราเงียบ สองแหวนเพชรหนูหาย เพราะลูกน้องเอาไปเราก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วเปล่า วันนี้มันมันครั้งที่สองแล้วนะเราจับมือใครดมไม่ได้อ่ะ เราทำจับไม่ได้อ่ะ ทำยังไงดีล่ะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องแจ้งความแต่รู้อยู่ว่าใครเอาไปเพราะกี่คนที่ทำงานด้วยไม่กี่คนรอบที่สามลูกน้องเนี่ยส่งของมาให้เราเนี่ยเราส่งของให้ลูกค้าเนี่ยใส่แบงค์ร้อยทุกกล่องปีใหม่ เสร็จแล้วเนี่ยกรีดมาเติ้ง ทุกคนจะต้องได้เงินแต่มันมีออเดอร์เนี่ย TikTok ออเดอร์มาเนี่ยสี่สิบห้าออเดอร์ที่เขาอะ ตีกลับมาเราก็ถามลูกน้องว่าเฮ้ย ของเราอะอยู่ไหนเงินลูกค้าลูกค้าที่ไหนบอกไม่มี หนูเพิ่งเอาออกไปวันนี้จนล่าสุดวันนี้หนูมี iPad ที่ตำรวจคืนมาให้เนี่ยหนูให้ลูกน้องทำงานลูกน้องอยู่กันสามคนเราถามว่า iPad อยู่ไหนคำตอบคือ หาไม่เจอถ้าจะนั้นหนูต้องโทษใคร ท่านั้นที่แม่ถามหน่อยสิ นาราเครปกะเทยอะ เรื่องใช้หนี้หนูไม่เคยที่จะต้องมานั่งลูกใช้หนี้เราผิดเราทำผิดนะโอเคเราใช้หนี้ลูกค้าตรงต่อเวลาทุกคนไม่มีการเลท ยอดวันนี้หกหมื่นแปดหมื่นแสนหนึ่งเดือนละหนึ่งล้านสี่แสนบาทนาราเป๊ะหมด ไม่เคยมานั่งบอกว่าพี่วันนี้หนูไม่มีไม่ให้ไม่มีเราตรงเป๊ะกับลูกค้าหมดนัดแปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งให้ลูกค้าหมดทุกคน หารเงินสามใช่ พี่สุดท้ายก็ไม่ได้พูดว่าหักเงินเดือนสุดท้ายเนี่ยวันนี้ขอยอมออกวันนี้ขอลาออกกันแล้วบอกขอลาออกคือปัญหาแก้จบใช่ไหม หนูเลยแจ้งความดำเนินคดี เนี่ยหนูโดนเอาเปรียบมากแล้วพี่คนนั้นเมื่อกี้ไปไหนแล้ว พี่คนเมื่อกี้ที่ถามคำถามไปไหนแล้ว พี่ที่ถามคำถามเมื่อกี้ไปไหนแล้ว เห็นไหมล่ะ บางครั้งการที่เราไว้ใจไงแม่ถ้ารอบที่หนึ่งหนูจัดการเด็ดขาดมันจะไม่มีรอบสองรอบสามรอบสี่แต่นี่มีมาถึงสี่รอบ เราทำไปอ่ะที่เราหนูไม่อยากแจ้งความหรือไม่อยากให้ดำเนินคดีหนูรู้สึกอยากให้โอกาสเหมือนกับที่เราได้โอกาส ติดคุกไปมันไม่ใช่เรื่องตลก อ่ะอย่างหนูหาเงินใช้หนี้เดือนเดือนนี้หนูไม่มีงานหนูไม่มีงานใช่แม่พอหนูไม่มีงานหนูไม่เคยไปนั่งไปขอยืมเธอจะขอยืมเงินแสนนึงเพื่อจ่ายนู่นนี่นะไม่เคยเลย มีแต่หนูทำงานทำงานพี่ทักไปทักไปหาเจ้าของแบรนด์ทุกคนเดี๋ยวจะเปิดดูแล้วเลยแม่หนูของานหน่อยได้ไหมเขาก็บอกว่าเขาไม่ให้เพราะเราไม่มีกระแสเราเข้าใจงั้นเราก็ต้องใจเย็นกับเจ้าของแบรนด์ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็พยายามทำคลิปทำอะไรนู่นนี่นั่นให้คนได้รักให้คนได้ชอบเดี๋ยวก็ต้องกลับมาแค่ใจเย็น เราก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เงินมาใช้หนี้จนทำได้ เราถึงบอกว่าวันนี้เราทำอ่ะทุกอย่างเราทำเต็มที่กับลูกหนี้ใน part ของลูกหนี้เราใช้เงินเขาตลอดเราเป๊ะตลอดนั่นคือจบแต่ในในส่วนของเรื่องของที่ว่าเราเนี่ยโดนรังแกเกินไปหรือเปล่า เราทำงานแม่หนึ่งล้านสี่แสนบาทหาเงินเดือนเดือนมันเยอะไหมไหนแม่จะต้องมานั่งให้พลังลบกับเราแกการทำงานอ่ะหนูให้เงินไม่มีลูกหนี้นะพอหนูโอน ลูกหนี้หนูเป็นอย่างนี้เราเข้าใจถึงเวลาทวงเงินได้เงินจบคือจบแค่นั้นไม่มีการมานั่งแบบนาราสู้สู้แปดสิบเปอร์เซ็นต์มีแค่ยี่สิบคน บางครั้งเราได้แต่พลังลบอ่ะมันก็เหนื่อยไม่อยากวีนแม่แต่บางทีเนี่ยเราได้เจอพลังลบมากๆมันก็เสียใจเหมือนกันนะเว้ยทุกคนนึกออกปะเรากำลังพูดอยู่ในเรื่องของเราว่าเราเจออะไรมาบ้างในเรื่องของพลังลบ จากคนรอบข้าง เธอเชื่อไหมว่าฉันเจออะไรบ้างอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะฉันต้องหาเงินใช้หนี้หนึ่งล้านสี่แสนบาทมันก็เหนื่อยพอแล้วนึกออกปะ มันก็เหนื่อยพอแล้วหาเงินน่ะใครบอกหาเงินไม่เหนื่อยมั่งฟังและโปรดเข้าใจฉันด้วย การหาเงินมันเหนื่อยนะแม่และเดือนหนึ่งเดือนละหลักล้านน่ะ เราไม่ได้เจอลูกหนี้ที่น่ารักทุกคนนะเว้ย หนึ่งกดดันจากลูกหนี้สองคุณแม่ก็มาให้พลังลบ น้องชายติดกัญชาก็มานั่งร้องไห้กับฉันและฉันต้องนั่งแก้ปัญหาครอบครัวยังไงอีกล่ะทั้งที่ปัญหาตัวเองยังมีอยู่เลย นึกออกปะ ลูกน้องก็มาขโมยของ อ่ะฉันต้องมาเจอพลังลบสายแต่ฉันโคตรสู้เลยอะ แต่ฉันยังสู้อยู่เลยอะแม่นึกออกปะ แต่ฉันยังสู้อยู่เลยอะถามความจริงอีนาราเคสยังสู้อยู่มันถือคนเก่งว่ามันคือคนเก่งก็คือสู้มาตลอด เห็นไหมล่ะงานไม่มีไม่มีใครมานั่งแม่ฉันเคยนั่งถามว่ามีงานมีอะไรไม่เคยมีแต่ปล่อยพลังลบให้ฉันตลอดเครียดเพราะเราเจออะไรหลายๆอย่าง และบวกกับคนที่ไม่เข้าใจด้วยถามหน่อยสิแม่ เราให้เงินลูกน้องอะ มิกกี้เนี่ยนางน่าจะต้องดูอยู่ มี ลูกน้องที่เอาเข้ามาทำงานสองคนแรกเป็นคนที่นาราเนี่ย ก่อนจะติดเข้าไปในเรือนจำเนี่ย เขาเนี่ยได้มีการที่ทำงานกับนาราไว้แล้วนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเขาอะ วันที่นาราเข้าเรือนจำเนี่ยนาราก็มีเงินเข้าใน TikTok อะเข้ามาที่เป็นเงินของนาราเนี่ยห้าแสนเจ็ดแล้วก็มีพี่ที่เขาโอนเงินมาให้อีกสองแสนเป็นเท้าแชร์อยู่อยุธยาที่เราเล่นไว้เงินเจ็ดแสนกว่าบาท จ่ายค่าประกันไปสองแสนค่าลูกน้องไม่กี่หมื่นให้ไอ้ออฟไปไปห้าหมื่นหกหมื่นนี่แหละ สั่งวิกไปเก้าพันที่เหลือเงินหายหมดเลย แต่ฉันอยู่ในนั้นฉันทำอะไรไม่ได้ ฉันทำอะไรไม่ได้แต่ฉันออกมาฉันพูดกับตัวเองตลอดเดี๋ยวฉันเป็นคนใหม่ฉันเป็นคนแต่ทำไมฉันยังที่จะให้โอกาสสองคนนี้เข้ามาทำงาน ฉันให้สองคนนี้เข้ามาทำขนาดฉันเขียนจดหมายไปขอมันซื้อของให้ซื้อของให้ฉันกินห้าร้อยมันยังไม่ซื้อเลยอีไมล์อ่ะ เชื่อปะ ฉันเขียนจดหมายไปขอมันอ่ะห้าร้อยบาทสามร้อยบาทมันยังไม่ซื้อให้ฉันกินเลย แต่ทำไมฉันยังใจดีฉันฉันอยู่ในคุกฉันบึงในนั้นมันสอนประสบการณ์ฉันบอกฉันออกมาฉันจะไม่ยุ่งกับคนอื่นฉันไม่ยุ่งแต่ฉันยุ่งหมดเลยและฉันไม่จำด้วยว่าทำไมมันทำอะไรกับเราไว้ ออกมาฉันมาทำงานกับฉันนอนเล่นอยู่ตรงนี้ทำนู่นทำนี่ทำบ้างไม่ทำบ้างจนก็ได้ออก ฉันก็เลยยังงงกับตัวเองว่าฉันโดนขนาดนี้ทำไมฉันยังทน เมืองลูกน้องที่นางทำมาก็มีการคือเมื่อก่อนอ่ะเราชอบขาย ของไฟเบอร์แล้วก็ให้เงินทุกกล่องนึกออกปะฉันก็โดนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอย่างสมมติว่ายอดวันนี้จริงๆมาใส่แค่สี่แสน แต่มันจะบอกว่า ใส่จริงๆอ่ะห้าแสนก็โกงเราไปแสนหนึ่งเนี่ยสมมตินะแล้วก็ ตีกลับมาเนี่ยมันก็จะกรีดแล้วก็เอาเงินใส่กระเป๋าคลิปมีอยู่โทรศัพท์อยู่ในเครื่องไอ้ออฟตำรวจเขายึดโทรศัพท์ไอ้ออฟไปไอ้ออฟเป็นคนได้ดูช่วงนั้นไอ้ออฟก็ช่วยงานฉันดีมากไอ้ออฟเนี่ยมันก็ช่วยตอนนั้นช่วยงานดีเพราะตอนนั้นเรากำลังล้มอยู่แล้วและไอ้ออฟเนี่ยเขาก็มาช่วยเขาเปิดกล้องวงจรให้ดูว่าเออคนนี้มันเอาไปมันก็ไปเคลียร์ให้ออฟมันดีกับฉันถือว่าออฟเนี่ยข้อดีก็มีนึกออกปะคนที่เราเป็นผัวเมียกันแล้วอะตอนนั้นนะแม่นึกออกปะข้อดีมันก็มีเหมือนกันมันก็ให้ดูมันบอกว่ามันก็ใจเย็นใจใจยงใจเย็นนี่นั่นให้เราคุยไป ก็คือจบก็โดนมาจากนั้นแต่ไรแล้วแต่ทำไมเรายังใจดีกับมันอีกวะ จนกระทั่งย้ายอยู่ตรงนี้อ่ะเอาอีมาไอออกไปคนหนึ่งพออีมาไอออกเสร็จแล้วก็มีคนนู้นคนนี้เข้ามาทำแทนใหม่ทำแทนใหม่แต่คนจะทนไม่ได้เพราะอีนาราวีน คนจะทนไม่ได้เพราะฉันวีนแต่ฉันวีนฉันไม่เคยวีนเรื่องที่นั่งเฉยๆแล้วมาวีนเที่ยวกันวีนไม่เคยในวีนฐานะเพื่อนฉันไม่เคยวีนใครในฐานะเพื่อนแต่ฉันจะวีนในฐานะงานทั้งหมดฉันถามหน่อยทำไมฉันต้องวีนในฐานะงานถ้าสมมติงานฉันผิดพลาดใครที่โดนด่าฉันโดนคนเดียว และโลกโซเชียลถ้าฉันผิดพลาดฉันโดนประจานใครโดนคนเดียวฉันเสียอยู่คนเดียวฉันโดนอยู่เดียวคนตาหน้าฉันคนเดียว ผิดหรอที่ฉันวีน นึกออกปะ การโดนนิดหน่อยก็จะบอกหาอุ้ยอารมณ์ไม่ดีนู่นนี่นั่นต่างคนแต่ไม่เคยโทษตัวเองเลยคนจะโทษแต่ฉันว่าฉันวีนแต่ไม่เคยโทษตัวเองแต่ฉันในฐานะที่ฉันติดหนี้อยู่ร้อยยี่สิบล้านหกสิบล้านเนี่ยฉันยังร้อยเปอร์เซ็นต์กับเพื่อนทุกคนเลย คนนี้อยากประกวดหรอฉันจัดเต็มคนนี้เป็นหนี้หรอฉันจัดเต็มคนนั้นนู่นนี่หรอฉันจัดเต็มฉันจัดเต็มให้หมดลูกสาวที่มาอยู่กับฉันนะฉันให้กินจัดเต็มทุกอย่าง ไม่เคยต้องมานั่งออกบางทีอยู่กับเพื่อนเนี่ยบางคนห้าคนต้องหารนะฉันไม่เคยให้เพื่อนมาหาร กินคือกินเต็มที่ เพราะถือว่าเป็นเพื่อนกันแต่สุดท้ายจะไม่ได้ความจริงใจกลับมาเลยล่าสุดฉันก็มาเช่าตึกฝั่งนู้นเพื่อที่จะให้ ลูกน้องเนี่ยได้ทำงานกัน สรุป ทำงานก็เป็นตามระบบแหละแต่ด้วยความที่เราไม่อยู่กันหลับเอาผู้ชายเข้ามานอนกันของหายบ้างอะไรหายบ้างใช้ชีวิตกันแบบมีความสุข จนให้มาอยู่ที่นี่ก็จับโป๊ะได้อ่ะทำงานแม่ ทำงานกับฉันนะฉันให้เวลาเข้าสิบโมงกลับห้าโมงเย็น บางทีฉันกลับมาอยู่ดีบางทีฉันกลับมาไม่ได้บอกไม่ได้บอกลูกน้องว่าฉันกลับบางทีฉันกลับมาเที่ยงบ่ายเซอร์ไพรส์ฉันถามว่าไปไหนอะออกไปข้างนอกเฮ้ยการทำงานในองค์กรมันออกไปข้างนอกได้หรอมันออกไปข้างนอกไม่ได้นะ สมมติเราทำงานในแอปที่หนึ่งอะ เราสามารถออกไปข้างนอกได้หรอมันออกไปไม่ได้นะ เคยโทษตัวเองกันบ้างหรือยังไม่เคยโทษตัวเองกันเลย โทษอย่างเดียวคืออีนาราวีน ทำงานเนี่ยเช็คได้เลยแม่ ตอนนี้มีออเดอร์แพ็คสามกล่องขายของไม่ได้มันแพ็คเสร็จมันไปเลยมันหายไปเลยแอปไปหาลูกว่ามึงทำงานที่อื่นมึงแอปหาลูกได้หรอไม่ได้ นึกออกปะ กับสิ่งที่จะทำเที่ยวคู่กับฉันมาตลอดแต่ฉันยังให้โอกาสเลยอะ ฉันคิดว่ามันต้องมาให้เห็นใจฉันว่าเห็นว่าเออทำงานใช้หนี้ทำงานใช้หนี้ไม่มี มีแต่ทำให้ฉันเสียเงินเรื่องเงินเป๊ะมากวันนี้ขนส่งมา สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ขาดบาทนึงก็ไม่ได้เป๊ะตลอด เนี่ยเมื่อวานเนี่ยแพ็คของเหลืออีกสามออเดอร์มันวางไว้วางไว้อยู่ตรงเนี้ยมันไม่แพ็ค เก่งงานไหนมันสบายมากกว่ากูก็ทำแค่นั้นแหละจบ งานไหนที่มันสบายมากกว่ากูไปได้เลย เท่านั้นจบ ส่วนฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วฉันพังหมดแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนคงแคร์แต่สมัยนี้มันไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วคำว่านาราเคปกะเทยมันปิดมันผิดตั้งแต่ติดคุกไปแล้ว ที่เหลืออยู่ทุกวันนี้คือลมหายใจที่หาเงินใช้หนี้อยู่ฝากถึงเจ้าหนี้ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ ต่อให้คนยังไม่จ้างงานหนูหนูก็จะมีวิธีที่หาเงินใช้หนี้เพราะหนูวางแผนไว้แต่แรกอยู่แล้ว ยังไงก็สัญญาจากใจว่าจะใช้หนี้ให้หมดทุกคน ต่อคนนู้นจะว่าหนูไม่ดีคนนั้นว่าหนูไม่ดีคนนั้นจะว่าหนูไม่ดีแต่พี่เชื่อใจหนูเหอะ ใครจะว่าดาราไม่ดีหรือยังไงก็ตามแต่ใจหนูคือมีการใช้หนี้พี่ทุกคนถ้าหนูไม่ใช้หนี้นะหนูออกมาหนูไปอยู่ต่างประเทศแล้ว หนูบินไปต่างประเทศหนูก็บินไปได้ จะหนีไปอยู่ต่างประเทศหนูก็หนีได้แต่หนูเลือกที่จะไม่หนีเลือกที่จะใช้หนี้ทุกคนให้มันหมดทุกสิ้นวางแผนไว้สองปี ไม่ต้องกลัว จะหนีหนีได้หนูอยู่เป็นกระเทยแม่แล้วหนูเก่งหนูอยู่ที่ไหนหนูก็อยู่ได้จะให้หนูย้อนไปติดคุกอีกรอบนึงหนูก็อยู่ได้ แต่แค่เรื่องที่หนูไม่ไป เพราะชีวิตตอนนี้หนูเหมือนเหมือนตัวคนเดียวนึกออกปะสบู่อะโลเวล่า สบู่ซิก้าอะโลเวล่า soap แม่เป็นสบู่เจ้าหญิงกบเอามาขายเอง เพราะตอนนี้ใช้ดีขาดอีกสามก้อนได้เงินพันหนึ่งเอาไว้กินก็ถือว่าช่วยหนูหน่อยว่าตอนนี้ไม่มีเงินติดตัวเลย ตั้งแต่ทำศัลยกรรมมาจะเป็นอย่างนี้ตลอดถ้าเป็นศัลยกรรมมาเหมือนดวงไม่มีนะฮะทุกอย่างที่เห็นเนี่ยคือของปลอมเลยขออีกแค่สามคนแม่หนูขอแค่สามคนกราบตีนนะอันนี้กราบตีนกราบไหว้เลยเอาไว้กินไว้ใช้ คนเราเกิดมาชีวิตก็ต้องสู้แหละเนาะพี่อาโกเนาะ ทำยังไงได้อ่ะเพราะว่า มันเกิดมาแล้วอ่ะ ขอบคุณนะแม่สำหรับเซรั่ม มันเกิดมาแล้วให้หนูทำยังไงได้แม่ เนาะ มันเกิดมาแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว